สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับ วันนี้อยู่ในช่วง Auto Update เรามีข่าวสารใหม่ล่าสุดมากับการเปิดโชว์รูมที่ถือว่าเป็น flagship store ของ BYD บนถนนพระรามสองตอนนี้ครับ เรามาดูวันนี้ไม่ใช่แค่เพียงแค่โชว์รูมที่เป็นโชว์รูมใหม่ล่าสุดและทันสมัยที่สุดของ BYD ประเทศไทยแล้ว วันนี้ r e w a Automotive ยังพาเรามาดูรถ BYD ที่ถือว่าเป็นรุ่น Atto ทรี รุ่นใหม่ล่าสุด หลายท่านอาจจะถามว่า เอ๊ะ BYD Atto ทรี เราเคยเห็นแล้ว เปิดตัวไปแล้วนี่เมื่อเดือนที่แล้ว และตอนนี้ใหม่อย่างไร ใหม่ครับ เพราะว่าเป็น Atto ทรี รุ่น Standard Range เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความแตกต่างในเรื่องของราคาที่เบาขึ้น วันนี้มาพร้อมกับ สอง คันนี้ ค่าตัว หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่ารุ่น Extended Range ประมาณ หนึ่งแสน บาท เพราะว่ารุ่นที่แล้วหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน ถูกลงแสนครับ มาสิ่งเดียวในรุ่นนี้ที่มาเนี่ยที่ต่างเนี่ยจะต้องบอกว่าคือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เล็กลงขนาด สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ ต้องถือว่าแบตเตอรี่เล็กลงกว่ารุ่นเดิมหน่อย กับระยะทางที่วิ่งที่น้อยลงกว่าเดิมนิดนึง เป็น สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร จากรุ่นเดิมที่เคลมไว้ที่ สี่ร้อยแปดสิบ แต่นอกนั้นออปชั่นเหมือนกับรุ่น Extended Range ทุกอย่างเหมือนหมดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนก็คือสีครับ สีในรุ่น Standard Range จะมีแค่ สอง สี คือสีขาวและสีเทา เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ กับรถ BYD Atto ทรี ในรุ่น Standard Range ต้องบอกว่าเห็นไหมครับ ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยกับรุ่นพี่ที่เป็น Extra Range แต่สำคัญครับราคาราคาค่าตัวครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถูกลง และที่สำคัญครับต้องบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าจะต้องจับตามองกับยอดจองยอดจำหน่าย ซึ่งเมื่อกี้ทางผู้บริหารได้ชี้แจงบอกแล้วว่าสำหรับเมืองไทยครับนับจากวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยยอดจองไปแล้วเกือบ ห้าพัน คันนะต้องบอกงั้นครับเกือบ ห้าพัน คัน และที่สำคัญครับเขาบอกว่าทาง Rewe Automotive เนี่ยพยายามดูแลรถในของเจ้า BYD เนี่ย Atto ทรี ใหม่เนี่ยภายในรอบเดือนมกราเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถมียอดที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าได้เนี่ย หนึ่งหมื่น คัน ซึ่งตรงนี้เขาบอกเลยว่าทาง Rewe Automotive บอกว่าเราจะจำหน่ายรถที่มีอยู่ในมือก่อนเท่านั้น ฉะนั้นหมายความว่าถ้ายอดจองครบหมื่นคันแล้ว ก็จะต้องรอจนกว่าจะมีรถเข้ามาอีกครั้งหนึ่งถึงจะเปิดให้จองในเจ้า Atto ทรี ใน BYD Atto ทรี คันนี้ ฝากครับชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับ Auto Update ในครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับข่าวสารในแวดวงรถยนต์ตรงไหนอย่างไรน่าสนใจอย่างไร พบกันครั้งหน้าครับ